การเมืองโคราชไม่เคยมีความขัดแย้งนะ
ค่ะ
ไม่เหมือนจังหวัดอื่นนะ อย่างอย่างมากที่สุดก็คืออยู่คนละพรรคเท่านั้นเอง
<laughs> ค่ะ
ไม่เคยมีอะไรที่แรงๆของความขัดแย้งเกิดขึ้น
อือฮึ
ไม่มีการประทุษร้ายไม่มีการบาดหมางใจอะไรกันลึกๆอ่ะไม่มีอ่ะ
ค่ะ
คือพร้อมพร้อมเสมอที่จะมาอยู่ร่วมกัน
อือฮึ
ถ้าอะไรมันลงตัว หรือได้ผู้นำที่ทุกคนยอมรับ
อืม
นะครับ แล้วก็พรรคชาติพัฒนาเขาก็ได้สี่ แล้วก็มีพรรคภูมิใจไทยสาม
อืม
ฐานเสียงของพรรคชาติพัฒนาสี่นั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยู่ในเขตอำเภอเมือง คือเหมือนกับอยู่เขตเมืองหลวงของจังหวัดนครราชสีมา แต่ฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยนั้นอยู่นอกเขตเมือง เป็นหลัก นะครับ ก็ก็ถือว่า เป็นจังหวัดใหญ่นะครับ เพราะว่ารองจากกรุงเทพมหานครเท่านั้น ฉะนั้นทุกครั้งของการเลือกตั้งที่โคราชเนี่ย ก็จะเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ สนุกสนานอ่ะเพราะว่าเกมใหญ่
อือฮึ
นะครับ แล้วก็เป็นที่หมายปอง เพราะการเมืองวันนี้เสียงหนึ่งก็มีความหมาย
ค่ะ
ที่โคราชมีทั้งสิบห้าเสียง ถ้าบวกประชากรเข้าไปอีกสองล้านห้า โดยเฉลี่ยเนี่ยถือว่าโคราชเนี่ยสามารถที่จะ ได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ได้อีกถึงประมาณ สี่คนนะ
ค่ะ
นะครับ ถ้าเทียบถ้าเทียบเป็นสัดส่วนของสสเนี่ย ฉะนั้นเกิดสมมุติสมมุติมีพรรคการเมืองหนึ่งพรรคการเมืองใด สามารถเป็นพรรคของจังหวัดโคราชได้เลย สมมุติถ้าสามารถจะมีบทบาทมีภารกิจ ที่บอกให้เห็นว่าเนี่ยคือพรรคของจังหวัดพรรคของท้องถิ่นนะ มีสสเกือบยี่สิบคนนะ สิบห้าจากเขตและก็สี่ถึงห้าจากระบบบัญชีรายชื่อ
อืม
ฉะนั้นจริงๆแล้วโคราชเนี่ยก็คือ การเมืองฉบับย่อของประเทศไทยได้เลยนะ
อืม
ถ้าใครสามารถที่จะสร้างโมเดลทางการเมือง
ค่ะ
ว่าวันนี้เกิดสมมุติท่านมีความรู้สึกว่าท่าน ไม่ค่อยชอบพรรคใหญ่ละ
อืม
อยากจะได้พรรคการเมืองระดับเล็ก ระดับจังหวัดที่เป็นตัวแทนของท่านจริงๆ แล้วก็รู้ปัญหาของท่านจริงๆรู้จุด
อืม
รู้ความเจริญ แล้วก็อยู่กับท่าน ทุกลมหายใจอยู่กับท่านยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ย แล้วถ้าคนนั้นสามารถเจาะตลาดได้ทำได้ดีๆนะให้เป็นเป็นอ่าเหมือนกับเป็น niche market อ่ะเป็นตลาดเฉพาะทางการเมืองเลยแล้วก็คุมทั้งจังหวัดจังหวัดเลยเนี่ยสามารถได้ยี่สิบที่ แล้ววันนี้พรรคเล็กพรรคน้อยก็ยัง มีนัยยะสำคัญสำหรับการจัดตั้งรัฐบาล
อ๋อท่านก็ยังมองว่าพรรคเล็กพรรคน้อยยังมี
คือยังมีนัยยะณการเมืองนะวันนี้นะ
ณณวันนี้อะครับ
ยังมีนัยยะสำคัญแต่ว่าอยู่ยาก พรรคเล็กอยู่ยาก แต่ถ้าอยู่ได้แล้วก็ยังมีนัยยะสำคัญก็ยกตัวอย่างสิสมมุติอย่างเนี้ย อย่างเที่ยวนี้พรรคชาติพัฒนาเจ็ดเสียงก็ถือเป็นพรรคเล็กนะ
ค่ะ อือฮึ
พรรคชลบุรีเจ็ดเสียงก็ถือเป็นพรรคเล็กนะ
ค่ะ
แต่ก็ยังอยู่ในพรรครัฐบาลเพื่อในการเสริมสร้างเสถียรภาพ
อือฮึค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
พรรคของท่านบรรหารสิบกว่าเสียงก็ยังต้องเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแม้ว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะเกินครึ่งนะครับเพราะว่าเสถียรภาพนะครับบวกกับการมีเพื่อนในสภาการมีเพื่อนเป็นพรรคการเมืองที่เป็นองค์ประกอบจะทำให้รัฐบาลเข้มแข็งขึ้นฉะนั้นพรรคเล็กอยู่ยากแต่ยังมีนัยยะสำคัญฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นครอบครองจังหวัดได้ ห้าหก คนเนี่ยก็ยังมีนัยยะสำคัญทางการเมืองนี่คือความสำคัญของเมืองโคราชว่ามีถึงยี่สิบฉะนั้นถ้า
แล้วชาติพัฒนานะฮะคิดว่าตรงนี้ที่ที่กำลังที่ท่านกำลังสื่อสารตรงนี้ฮะ
คือ
ชาติพัฒนามอง
ชาติพัฒนาวันนี้ก็ก็ก็ต้องยอมรับแหละวันนี้ก็ต้องถือเป็นพรรคเล็ก
ค่ะ
นะครับเป็นพรรคขนาดเล็กละขนาดเล็กก็ยังไม่ถึงกับกลางนะกึ่งเล็กกึ่งกลางนะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการเมืองใน สองสาม ปีข้างหน้าว่ามันจะมีอะไรไหมที่ไปดลใจประชาชนและกลับมารักพรรคเล็กกันใหม่
อืม
หรือประชาชนอาจจะบอกว่า
ไม่ต้องรอแค่พฤษภานี้แล้วพฤษภานี้เห็นไหมฮะ
ประชาชนจะบอกว่าพรรคเล็กไม่เอาละไปพรรคใหญ่เลยก็ได้
ค่ะ อืม
อ๋อ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็อาจจะมีเนื้อหาบางอย่างที่อาจจะทำให้เกิดการตัดสินใจของการที่จะมีทัศนคติต่อพรรคเล็กพรรคใหญ่ที่เปลี่ยนไปก็ได้ขึ้นอยู่กับเนื้อหาของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ทุกคนอยากเป็นพรรคใหญ่ทั้งนั้นแหละ
อืม
แต่ถ้าคิดอะไรให้ปลอดภัยไว้ก็ยึดฐานของตัวเอง
ค่ะ
ยึดจังหวัดของตัวเองเอาไว้ก่อนก็ปลอดภัยมีห้าหกเสียงก็พอมีหน้ามีตาในสังคมการเมืองได้
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดจะขยายเป็นพรรคใหญ่ได้ทุกคนอยากไปทั้งนั้นแหละแต่เมื่อคุณคิดว่าไปได้หรือไปไม่ได้แต่ถ้าคุณมี
อืม
safety factor ไว้หน่อยมีฐานการเมืองที่จังหวัดไหนไว้หน่อยนะ
อือฮึ
สักห้าหกเสียงเนี่ยผมคิดว่าก็ก็ยังอยู่ในสังคมการเมืองได้คือวิธีคิดหรือวิธีการพัฒนาเมืองโคราชแต่ผมว่าวันนี้มันมันเป็นแค่สัญชาตญาณไปแล้วล่ะเพราะอยู่กันมายี่สิบกว่าปี
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีความต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยท่านชาติชาย
ค่ะ
โคราชก็คงจะต้องเป็นเมืองเมืองหน้าด่านเมืองประตูสู่อีสานเมืองประตูสู่อินโดจีน
อือฮึ
นะครับเป็นปากประตูของอีสานย้อนกลับเข้าหากรุงเทพ
ค่ะ
ย้อนเข้าหาท่าเรือน้ำลึก
อืม
เป็นเมืองที่มีศักยภาพที่มีโครงสร้างพื้นฐานที่มีวัตถุดิบที่ได้เปรียบคือเป็นเมืองเกษตรด้วย
อืม
แล้ววันนี้ก็เป็นเมืองพลังงานด้วย
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็กำลังจะมีท่อแก๊สธรรมชาติ
อืม
กำลังกระโชดช่วงชัชวาลที่โคราช
ค่ะ
ทั้งท่อแก๊สธรรมชาติที่เป็นแก๊สธรรมชาตินะรวมทั้งการเป็นเมืองพลังงานที่เอาสินค้าเกษตรมาทำเอทานอลนะครับมาทำไบโอดีเซลอะไรต่างๆแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวโดยเฉพาะเขาใหญ่วันนี้ก็เหมือนกับเป็นบ้านแห่งที่สองของคนกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าโครงการต่างๆของการพัฒนาอาทิมอเตอร์เวย์ไปโคราชได้หรือรถไฟความเร็วสูงไปโคราชได้เนี่ย
อื
ผมว่าที่เราบอกโคราชเป็นเป็นเมืองอันดับสองรองจากกรุงเทพเนี่ยหนีไม่พ้นจริงๆแล้วก็ถ้าสามารถที่จะเปิดประตู
ค่ะ
อีสานสู่อินโดจีน
อือฮึ
ต่อไปเนี่ยจะมีเขตการค้าเสรีนะครับก็คือเขตประชาคม
ค่ะ
เศรษฐกิจอาเซียนเกิดขึ้นเนี่ย เอ อี ซี เกิดขึ้นเนี่ย โคราชเนี่ยจะได้ ผลประโยชน์ ถ้ามีการเตรียมความพร้อมนะครับเพราะเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพที่สุดในภาคอีสาน
ค่ะ อืม
นะครับตัวละครเนี่ย
อืม
คนที่เป็นแกนหลักๆอะนะ
ค่ะ
ก็ยังอยู่กันครบอะ
ใช่
เพียงแต่ไปอยู่ในสังกัดพรรคเท่านั้นเอง
น่าน่าสิว่าดึง
ถ้าคนพวกนั้นเนี่ย มารวมตัวกันเนี่ยมันก็เหมือนมีพรรคการเมืองใหม่พรรคหนึ่งอะ
อืม
นะครับเหมือนก็มีมันก็จะเป็นกลุ่มเป็นก้อนมากขึ้น
ค่ะ
นะครับมันยังไม่ก็ยังคือหมายความว่าสิบห้าเสียงเราก็รู้ว่ากี่เสียงอยู่ที่ใครกี่เสียงอยู่ที่ใคร
อือฮึ
ใครมีนัยยะสำคัญในพื้นที่อำเภอไหนอำเภอไหน
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าจะมีการรวมตัวกันของนักการเมืองโคราชเพื่อทำพรรคการเมืองโคราชเนี่ย ผมว่า ก็สามารถจะ ทำให้เกิดภาพของจังหวัดได้
อือฮึ
สามารถทำได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าโคราชนั้นเป็นเป็นพื้นที่พิเศษพอสมควรนะผมว่าที่ผ่านมาเนี่ย คือเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะ
อือฮึ
ปลอดภัยในระดับหนึ่ง จากจากกระแส
ค่ะ
ทางการเมืองเนี่ยคือคนโคราชเขาจะมีความรู้สึกว่า เขามีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ที่จะดูอะไรที่เป็นท้องถิ่นโคราชบ้านเราอะคำว่าโคราชบ้านเราเนี่ย
อืม ค่ะ อือฮึ
ยังไงก็ยังฝังใจอยู่อะนะ
ค่ะ